รถขุด Hitachi EX ห้าสิบห้า UR คันนี้เป็นหนึ่งในรถขุดขนาดกลางที่น่าใช้ที่สุดสำหรับคนที่มองหารถขุดขนาดพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักตัวประมาณ ห้า ตันครึ่งทำให้มีความมั่นคงเวลาใช้งาน แต่ยังคงคล่องตัวพอจะเข้าพื้นที่จำกัดได้ง่าย เหมาะกับทั้งงานในเมือง งานขุดบ่อ งานวางท่อ งานเกษตร หรือแม้แต่งานก่อสร้างไซต์กลางๆ ที่ต้องการทั้งกำลังและความว่องไว รถคันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ พร้อมใบอินวอยครบถ้วน และที่สำคัญคือไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อน จึงมั่นใจได้เต็มร้อยว่าไม่เคยโดนงานหนักในสภาพอากาศรุนแรงแบบบ้านเรา ไม่ผ่านมือหลายต่อ และยังอยู่ในสภาพเดิมจากญี่ปุ่น ทั้งตัวถัง เครื่องยนต์ และระบบภายในต่างๆ ไม่มีการแปลงสภาพหรือซ่อมใหญ่มาก่อน พร้อมใช้งานต่อได้ทันที ด้านเครื่องยนต์เป็นดีเซลสี่สูบ ตัวเก๋งให้กำลังดี เดินเรียบ ไม่มีสะดุด ประหยัดน้ำมันมาก ทำงานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันแบบไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ระบบปั๊มทำงานผ่าน ปั๊มนิ้ว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง ทนทาน ซ่อมง่าย พร้อมด้วย control น้ำมันที่ควบคุมง่าย ตอบสนองมือได้ดี ไม่ต้องโยกแรง งานละเอียดหรืองานต้องการความแม่นยำสูงสามารถทำได้สบายๆ ไม่ต้องกลัวพลาด ที่น่าสนใจอีกอย่างคือรถรุ่นนี้เป็นท้ายสั้น หรือเรียกง่ายๆว่าบอดี้รถเวลาหมุนตัวไม่เกินฐานล้อ ทำให้ทำงานในพื้นที่แคบได้สะดวก หมุนตัวในพื้นที่จำกัดได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องท้ายไปชนสิ่งก่อสร้างใกล้เคียง มีบูมสไลด์ที่สามารถเลื่อนบูมไปด้านซ้ายหรือขวาได้ โดยไม่ต้องขยับตัวรถ เหมาะมากสำหรับการขุดร่องติดกำแพง หรือทำงานข้างสิ่งก่อสร้างแนวรั้วแนวอาคารที่ต้องการความแม่นยำสูง ตัวรถติดตั้ง ตู้เก๋งเต็มคัน ช่วยกันแดดกันฝนกันฝุ่นละอองได้ดี ภายในตู้เก๋งกว้างขวาง นั่งสบายพร้อมติดฟิล์มใหม่เรียบร้อย เพื่อเพิ่มความสบายเวลาทำงานในช่วงกลางวัน แดดแรงแค่ไหนก็ทำงานได้ไม่เหนื่อยง่าย พร้อมไฟหน้าส่องสว่าง ใช้งานได้จริง รองรับการทำงานช่วงกลางคืน หรืองานในพื้นที่ที่มีแสงน้อยได้แบบสบายๆ คันนี้ยังผ่านการพ่นกันสนิมรอบคัน เพื่อยืดอายุโครงสร้างให้ใช้งานได้อีกนานในสภาพอากาศแบบเมืองไทย และที่สำคัญทุกระบบ ทั้งระบบไฮดรอลิก ระบบเครื่อง ระบบไฟฟ้าถูกเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมใช้งานจริงแบบไม่ต้องเก็บรายละเอียดใดๆ เพิ่มเติม อีกทั้งยังมีการทำสีใหม่ทั้งคัน ด้วยสีคุณภาพสูง ทำให้ตัวรถดูใหม่สะอาดน่าใช้ ไม่อายหน้างานแน่นอน สรุปแล้ว คันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถขุดกลางๆ ที่ครบฟังก์ชัน ทั้งระบบไฮดรอลิกดี บูมสไลด์ ท้ายสั้น ตู้เก๋ง พร้อมด้วยทุกงานในราคาเบาๆ แบบจับต้องได้ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะใช้งานเอง หรือซื้อไปปล่อยเช่า คืนทุนไวมาก แน่นอน สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง ทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัทของเรา พร้อมให้บริการทุกขั้นตอนอย่างจริงใจ และมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ รถขุดสวย สเปคครบ พร้อมใช้งานแบบนี้ ไม่ได้มีเข้ามาทุกวัน รีบติดต่อมาก่อนที่คันนี้จะมีเจ้าของใหม่นะครับ